ดีครับผมบ่าวดินสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบอนครับเสาร์ของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาหอดปลาหน่อไม้โชคดีครับคุณนะ บ่าวดินพ่อเฮ็ดผึ่งท่ามดอกตันๆมึงแน่ สวยๆเลยครับนี่ ดอกสวยๆเลยครับคุณดอกนึงพี่น้องพูน เฮ็ดเสาเงาอยู่บนครับ พี่น้องเห็นไหมครับมึงแน่พี่น้องครับนี่ ปาดมาดอกงามดอกดีดีแต่พี่น้อง พูดนะแขนมันตันครับ สวยสวยพี่น้อง มาหาหน่อใหม่จังไดมาหมานเห็ดบานี่ โอ้ยโอ้ยปุ่นพี่น้องครับดอกนึงครับ พี่พี่พี่ โอ้โห หมานแล้วหมานแล้วครับมือนี่ เอาบอกห้อยโคงก็มีบานี่เฮ้ยปุ่นนะ ครับ เพิ่งทามครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง พอดีแกงเส้นเอาใหม่บัดที่นี่ล่ะ ไม่ได้ตั้งใจหาเห็ดเพิ่งทามหรอกครับแต่ว่าเห็นเพิ่น มาขมะเพิ่นพอดีครับเดี๋ยวไปลุ้นน้องใหม่น้ำกันครับอีกแล้วครับพี่แม่ เอฟ ซี ครับ โอ้ บ่หอดปานบ่หอดหมองน้องใหม่ง่ายๆดอกบานี่พ่อเห็ดละบานี่ มีดอกนึงครับพี่น้อง อุ้ยครับ ดอกตันๆเลยเบิ่งเลยพี่น้องยังกันตันอยู่สวยๆเลยครับ ดอกนึงครับพี่น้องครับ ปาด ดอกนี้แห้งตันครับคุณนะ งามเลยครับพี่น้องครับ นี่ดอกนึงพี่น้องครับ มาหาหน่อใหม่มาพอเห็ดบาเนี่ยหาเห็ดซะก่อนครับพี่น้องครับ ตอแรกแหกมาของเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ ว่าหาในบ้าวดินพ่อเห็ดเผึ่งท่ามก่อนพี่น้อง ก็เป็นมืดๆนะครับนักกอไผ่ครับพี่น้องครับ พ่ออีกแล้วครับพี่น้องครับ ทั้งเก็บเพชรทั้งหาหน่อใหม่ครับแบบนี้ เห็ดเผึ่งครับ พ่ออันใดก็เอาอันนั้นแหละครับมือนี้ ครับแม่แม่ครับ โอ้โหดอกนึงครับ โอ้ดอกสวยๆงามๆเลยพี่น้องครับ ครับ ครับ โอ้ ดอกงามๆเลยครับ เต้าหรือนอล่ะพี่น้อง ที่เห็นเหลืองอุ่นหุยอยู่แท้ โอ้ นอนอนอ นอครับนอ โอ้ แม่ เอฟ ซี ครับ นะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ เหลืองอุยหุย ดินแตกๆมึงพี่น้อง แม่นนอใหม่หรือแม่นอันใด นอนั่งดินอยู่บ่ครับ คือดินคือจังสิแตกๆพี่น้อง อ้าว แม่นอยู่ตัวละครับนี่ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับ โอ้ งามอยู่งามอยู่ นี่ เอานัวหัวมวนไปกันแล้วครับ แม่ เอฟ ซี เป็นบางท่านเพิ่นมัก บางคนเพิ่นมักเพิ่นก็อยากให้บ่าวดินเว้าลูกบ่าวดินก็เว้า ป้าพี่น้อง น้องบอกไงนะครับ บ่าวดินสิลงมาเอาผีก้อนครับพี่น้อง นี่ น้ำไหลครับ ต้องค่อยๆเคลียร์ออกครับ นอบอกใหญ่แล้วครับนอน้องดินครับพี่น้องครับ โอ้ยสวยๆเลยครับ สวยๆแบบงามเลยพี่น้อง นั่นคือเอาฟังนี่บ่ได้ละพี่น้องครับ เอาดินสิไปเอาฟังพุ่นดอกครับ ตัวนี้มันค่าต่อครับ โอ้ย นี่บ้าวดินพอแตกๆนี่ครับ เอาดินสิลองขวดเบิ่งครับว่านอเพิ่นสิใหญ่บ่ครับ นั่น พอไปแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ สวยบ่ครับสวยบ่ เห็นไปแล้วเห็นไปแล้วครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องครับ แดดกระซ่องในเด้อครับ ถ้าเบิ่งบ่ชัดบาวดินก็ขอโทษได้หลายเด้อครับเพราะว่า แดดมันส่องครับมุมกล้องมันบ่ได้ครับ นอนั่งดินพี่น้องเอ้ยมานอใหญ่มองามแท้ ปาด โอ้ยแม่แม่ เอฟ ซี ครับ หน่อใหญ่อีหลีพี่น้องคุณน่ะ โอ้ย เกือบโลครับพี่น้องครับ ขาวจั๊วเลย สุดยอดจริงๆเลยครับ ครับผม บ่าวดินเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ กำบะหุม ครับผม เอาอีกก่อนครับหน่อหนึ่งครับ แดดก็แห้งๆครับพี่น้องครับ นี่คือหน่อไม้แตกเลยนี่ โอ้แม่น กอหน่อไม้ครับ เหมือนกอแต่ตายเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ปลงใบครับพี่น้อง มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวดินสิเบิ่งกอนี้ก่อนครับ มันเป็นซ่านดินทรายนะครับบ่าวดินว่ามันต้องมีแน่ๆเลยครับ นี่เป็นดินทรายแบบนี้ครับ บ่าวดินว่ามันต้องมีหนอ มีอยู่บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ข้างในเป็น สี่เหลี่ยมๆครับแมนบ่น้อพี่น้องหุ่นอยู่ข้างในพุ่นครับแมนบ่น้อ เดี๋ยวบ่าวดินเบิ่งกันเด้อครับ นี่ครับ อาจสิเห็นบ่ชัดนะครับเพราะว่า มันอยู่ลึกสุดดำเสียมบ่าวดินเลยครับ อยู่ลึกแบบคักเลยครับพี่น้องผม มาด มันนอใหญ่แท้ แม่แม่คอย อืม นี่นี่ ปาด อย่าลุดไปทางพุ่นเด้อออกมาทางพี่เด้อ ต้องหันฟังเซ่เด้ลุดไปบ่ได้เด้ โอ้ยปื๊ด พี่น้องครับ ปาด ให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งไกลๆก่อนครับบัดทีนี้ พุ่นน่ะ นอบักใหญ่เลยครับพี่น้อง แดดกับซองเพราะแดดบ่ฮะนี่ นี่ครับ นอบักใหญ่เลยครับ เบิ่งพี่น้องแตกๆนะ บ่าวดินขวดออกครับ นอนางดินครับ นางดิน นางดินงามๆพี่น้อง นี่ ว้าว สวยๆเลยพี่น้องครับ ครับ โอ้ ครับ ถมไว้พี่น้อง มันเกิดอีกครับ ก็นี่ได้สามนอครับนี่ นอหนึ่งพ้นพ้นแล้วนะครับนอยังบ่ทันละพ้นครับ พุ่นบักใหญ่เลยพี่น้อง สวยๆเลยครับ นอหนึ่งครับ ครับ พี่น้อง หมานทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ครับมื้อนี้พอได้แกงใส่กันครับบ่าวดินก็มาสวยๆนะครับ นางดินนะครับ ครับผม พี่น้องนอนหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นครับ บ่าวดินสิเอาได้บ่ล่ะครับ น้ำหลายหลายพี่น้อง โอ้ คุณน่ะ นอบักไงเลยครับ น่าพี่น้องครับ ครับผมบ่าวดินกำลังย่างไปหารถนะครับ เมื่อนี้แบบห่อนนะพี่น้องครับ มาสวยๆครับ ไปลงบ่ถึกหมองครับ แรกๆเลยบ่าวดินไปลงหมองที่พี่น้องเพิ่นหาไปแล้วครับ ไปพ้อหมานเฮ็ดเผิงท่าม ก็ได้แกงใส่หน่อไม้นั่งดินครับพี่น้องผม รถรถบ่าวดินอยู่ครับ ย่างป่าฝ่าดง
ถ่ายหน่อไม้หนังดินหนังดินน้องงามครับ มาสวยๆบ่าวดินมาสวยๆครับหอดรถละครับ โอ้ย สิกลับแล้วพี่น้องฮ้อนแห้ง โอมบ่าวดินก็สิกลับละครับ มื้อนี้ได้ทั้งเห็ดเผิ้งทามได้ทั้งหน่อไม้ครับแกงใส่เห็ดพอดีครับ ไปบ่ถืกหม่องครับมื้อนี้ก็ได้บ่หลายครับได้พออยากพอกินบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องบ่อนเด้อครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังน้อยสามหลังครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานสาวเมฆอีสานพาเลาะครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณจากใจครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ